ไอเดียหนูตัดเหมือนเขาให้ฟรีเลยนะลูก อันนี้เสียตังค์นะครับ เราต้องเหลือเงินไว้ซื้อหวยนะครับ
คุณแม่ก็ช่วยเก็บแล้วเนี่ย
พอแล้ว จะไม่ได้ซื้อหวย
นิ่มแล้วอ่ะ
หนูรู้ไหมว่าเขาขายโลเท่าไหร่
ไม่รู้
400 ขีดละ40 บาทนะเนี่ย
วันนี้เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ
น้องไอเดียทำอะไรนะ
มาเก็บสตรอเบอรี่
ไป แล้ววิธีเลือกต้องเลือกยังไงลูก
บีบ โอ้นี่อีกแล้ว
โอ้อันนี้ได้เยอะเลย
ค่ะ
เดียคือบ่ซื้ออันที่เพิ่นเฮ็ดแล้ว
โอ้โห เยอะเลย
แม่ได้แล้ว
หื
ไม่นิ่มเลยพ่อแข็งมาก
แต่มาโชว์สิ
ไม่เอานะ
คือจังซี่ไหม
นี่น้องเดียมาดูมันใหญ่มาก จับด้วยสิ
หูแข็งมาก
โอเคนี่ต้องเลือกแบบนี้ลูก
ต้องแบบต้องได้ลูกใหญ่ๆ
ไม่ได้เอาใหญ่มากก็ได้แต่ว่าขอให้มันเป็นลูกแข็งๆ
ใช่ มาดูลูกนี้ดิ
ไหน
ใหญ่มาก
ว้าย
ไม่
ตัด นี่ตัดลูกนี้ตัดเร็วตัดให้หน่อย
พ่อจะกินลูกนี้เหรอ
ใช่โอเค
อยู่นะ
อันนี้คือตัดอะไรนะ
สตรอเบอรี่
ไหน มันหน่วยใหญ่ไหม ไหน หน่วยบักใหญ่เลยเหรอ
นิ่ม
อันนี้บักสตรอเบอรี่หรือบักเขียเหรียญ
เนี่ยนิ่มอ่ะ
เหรอ
นิ่ม
เอาใส่พอ
นี้
แต่สตรอเบอรี่
เอาลูกใหญ่ๆนะคะ
ค่ะจะได้ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่จัง มันเน่า
เน่าก็ไม่เอา
นั่นไงอันนั้นมีไหมอันใหญ่ๆนี่ไงลูก